สวัสดีทุกท่าน มาดูผลงาน นะของคุณพ่อนะเพิ่นเป็นช่างก่อสร้างเก่านะพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นเปลี่ยนอาชีพมาตัดอ้อยเฉยๆแต่ว่าเพิ่นปาดปูนปาดหยังเป็นอยู่ เออดีคุณพ่อเพิ่นจัดการ ว่าจะบ่สี่คิวเนี่ยเนาะ
ปูนคิวเลย
เออ
โอ้ร้อยปูนคิวนะ
อ่ะอย่ามานูน หรือยะ
แต่ละบ้านวะเจ้าเรียกมีมันเอาเถอะ
เออ อย่ามามีอีก
แต่ครับเพื่อเรื่อง
อ่าสวยงาม
รู้ละ
นี่นะทุกท่าน โอ้คนบ้านหลังนี้มีคนเป็นงานช่วยหลายคนเลย เออคุณพ่อคนปาดปูนเป็นอยู่โอเคแจ้ว อ่ะสบายผมแล้วทีนี้ ปาจะ ยังไง ปาจะเนาะยังไงเนาะ เออ เอาวิ่งนึงนั่นไปไหนเออ เออ ไม่ใช่อีกแล้วบริการขึ้นนะ
เดี๋ยวนักนัก
เจอแล้วแกไปปูนคิวปืนอะไร เออพักไว้พักไว้พอ ตอนละอบยามะขวาเนี่ย ครับให้ปาดบ้างแล้วปาดอีกหน่อยก็เพิ่นนะ เออ เออรูปไปแล้วอีกหน่อย เอ้ยล้นไว้นะเกี่ยไปเกี่ยไปเกี่ยนะ มาไปมาซาสนายกินนะเป็นแบบว่าแบบว่าแบบอีกเลย ไม่ได้เอาไปตัวไปไหน มาตาเจออยู่ เออ โอ้นายจะเธอขีดตรงกับขีดแล้วดอกตัวไหนเนาะ กระบึ้นได้ไหนก็ขีดแล้วเมียได้กี่ไหน ว่าไปยิดบอยขีดได้กี่ไหน โอ้ ว่ากล้าไปเอ้ยเยอะแต่มงขีดนะบ้าไปเส้นตัวแรกไป เสมอเลย เราอีกหน่อยเนาะ เอา เออขวา ฮะ เยอะๆเฮ้ย เอ้า โอ้ อ่าอันบนประจุบนสามคิว อ่ะ มือคิวในปัวจ้ะ บอกว่าอิดอิดคิวครึ่งซะนะ อิดคิวครึ่ง เออ ว่าไอ้ไอ้ยักษ์สายไฟมาอะไรนึง ปูนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปูนเขามาสามคิวรถมันใส่ได้สามคิว อ๋อรถตอนไหนเลยเจ้าบนไปคิวเนาะ วันละไปยี่ปูนคิวอยู่ฮะ อะไรต้องมีรถปูนดึงเนาะ อ๋อกินรถปูน รถเกยอันเจาะบนไปคิวหรอมั้ง เอาตัวรถปูนอะไรมาวาง
เอาปูนปูนคิวใน ปูนคิวสุพรรณนี่ทั่วไหน สุพรรณนี่เลย เออ
เดี๋ยวกันลุย
แล้วลุยเราก็ไปลุยเลยแบบเป็นคิวเหรอ มันเลยสั่งซื้อคิวเลย ว่าสมองเกี่ยวกับ เฮ้ย ที่ที่มันก็ไม่ ตั้งแต่ปูนในตั้งสุพรรณนี่ คุยกัน
นั่นมันไปอยู่ตรงไหนเลยนะ
ว่าอะไรเจ้าช่วงอะไรเจ้าเนาะใช่อะไรเจ้า แค่แบบอะไรนี่ท่าใต้อะไรเจ้า
เอา
โอ้ยนี่ตัวขึ้นการข้าวเลยขึ้นขึ้น ขึ้นอยู่แล้ว เนี่ยคือคือแบบนี้ทำไมอะไรนี่ อะไรขึ้นขึ้นไปขึ้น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  เอาตัวตัวนี่คือตัวที่นี่
อืม
ไปชื่อไปชื่อ
แล้วมันยังรถเออไม่เหลือไหน
นี่เยอะเหมือนกัน แต่แค่ตรงนี้นะเกิดในหกคิวกับพ่อ
ไอ้งงเอ้านี่โทรไป
ไปแล้วว่า ไอ้นี่เลย ว่าแล้วว่า ว่าไม่ให้เราเรียนเกี่ยวกับตัว
อ่ะปูนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้สามคิว นะครับ สามคิวนะพอรถเพิ่นใส่ได้สามคิว เดี๋ยวเพิ่นวิ่งกลับไปเอาอีกคิวครึ่งนะก็ถามเพิ่นแล้วอีกคิวหนึ่งพอไหมไม่พอมันว่า อีกคิวครึ่ง อีกคิวครึ่งน่าจะพอ อืม เอา
นี่มันเป็นเลื่อน
เออ อ่ะฝากไว้เท่านี้ครับท่านสวัสดีครับ
หมดเลยหมดเลย